แล้วเรากลับมาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์เรานะครับ คลิกไปที่ Administration นะครับ มาที่ Assignment ก็จะเห็น Workstation ที่เราใช้ทำงานอยู่นะครับ เราจะทำการให้ Workstation เนี่ยเข้าไปควบคุมหรือ Calibrate หน้าจอของเรานะครับ วิธีการก็คือ drag เมาส์ลากมาวางที่ node ย่อยที่สุดนะครับ ที่หน้าจอของเราอยู่นะครับ ก็คืออาจจะเป็น Room นะครับ ห้องที่มีจอของเราอยู่นะครับ Workstation ก็จะแสดงตรงห้องที่เราจะเข้าไปทำการ calibrate นะครับ ตอนนี้ Workstation ของเราก็ทำการ calibrate อยู่นะครับ ที่จะเห็นเป็น pending อยู่ ส่วนหน้า calibration เนี่ย จะเห็นว่ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ ก็คือได้ทำการ calibrate หน้าจอให้แล้วก็คือ MD MC 1213นี่ทำการ calibrate อยู่ เราจะสังเกตที่มุมขวาด้านล่างนะครับ คลิกที่ไอคอนตรงนี้นะครับ คลิกไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ก็จะแสดงการทำงานการ calibrate ในหัวข้อต่างๆ ที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูการดู report ในการทำงานของตัว QAWeb Enterprise นะครับอย่างเช่นหัวข้อนี้หัวข้อ Calibration ได้ทำการ Calibration เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดู report เราคลิกที่ตัวเครื่องหมายนี้นะครับ ก็จะเห็นหน้าต่างของ Report นะครับ จะบอกรุ่นบอก Serial นะครับ บอก Policy ที่เราใช้ในการ Calibrate ให้เราคลิกบันทึกไฟล์นะครับ เป็น PDF นะครับ แล้วบันทึกไฟล์ไว้ในโฟลเดอร์ที่เราต้องการจัดเก็บนะครับ แล้วเรากลับไปดูไฟล์ PDF ที่เราบันทึกไว้นะครับนี่ครับก็จะเป็นไฟล์ PDF calibration ผ่านนะครับ time zone อะไรพวกนี้ก็จะบอก workstation ก็คือเครื่องที่เราใช้ในการ calibrate จอ รุ่นจอ แล้วก็ serial นะครับ ก็จะบอกทั้งหมดนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการลง QAWeb Enterprise นะครับ และการใช้งานการตั้งค่าต่างๆ ส่วนใครไม่เข้าใจตรงไหน มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามให้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ